แฮ่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำไมต้องแบวขนาดนี้ด้วย
อ้าวเราก็ต้องทำให้มันไอ้หน่อยเห็นเราสองคน บนรถแบบนี้เปิดคลิป
เออ
ก็กลับมาแล้ว วันนี้มาในตอนใหม่นะครับ เป็น พอร์ชอาร์ม ช่วยขาย
ช่วยขาย
ใช่ เราจะไปดูแว่น
ด้วยอายุที่เพิ่มขึ้น
ไม่ เราจะไปดูแว่นดำ
และอะไร
โนโนเลยไปดูแว่นดำแว่นกันแดดพี่ยังแบบสายตาดีมากจริงๆ
อามไม่ได้พูดเลยถึงลิงเลยอามอามกำลังจะพูดถึงอามอยู่
เอาเหรอ จริงๆจะใส่แว่นกันแดด
อ๋อ
เพราะว่าเอ้ยเดี๋ยวเผื่อเมียไปทะลงทะเลอะไรอย่างงี้
อ๋อ
นั่นแหละ เดี๋ยวรอดูกันว่าเราจะไปที่ไหน
รอดูว่าแต่ละคนจะได้แว่นอะไรกลับมา
อ่ะ เดี๋ยวดีดนิ้วเราถึงละหนึ่งสองสาม แฮ่ มาถึงแล้ว
ใช่ครับตอนนี้เราอยู่ที่ ICONSIAM
ไอคอนสยาม
ม มาชั้นสี่ของ ICONSIAM นะครับ
ถูกต้องครับ เรามาอยู่กันที่ ZEISS Vision Center by Glassaholic
by Glassaholic โอ้โห
ซึ่งเขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นศูนย์วัดสายตาของเลนส์
อ่าฮะ
ZEISS ที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast
ใน Southeast Asia
อ่าใช่ จะมาวัดทำไม เพราะพี่ตาโอเคมาก พี่ไม่ได้มีปัญหาสายตา ก็เลยกะว่าจะมาดูแว่นดำอะไรอย่างเงี้ยไปเดี๋ยวลองไปดูกันนะ
อ่ะลองดูแล้วกันเนาะเนาะเอาจริงๆเครื่องมือไม่หลอกคนอืมเครื่องมือเขาไม่หลอกหรอกว่ายังไง
ไม่นี่รู้ตัว รู้ตัวว่าไม่ได้มีปัญหาอะไร ตาดีมาก แต่มาดูแว่น
หรออืมโหดูดีใหญ่โต
เออ แล้วร้านแบบ ชิลนะ ดูมีความแบบ โปร่งๆโอ้สวยงาม
ใช่ไหม
มีความแบบแกลเลอรี่อ่ะ นะ
คือเอาจริงๆถ้าสมมุติว่าแบบบอกว่าบอกว่าเป็นแบบศูนย์วัดสายตาของเลนส์ ZEISS ที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia ได้เนี่ยยังไง
ก็มาดูแว่นกันแดดอะ
อ่ะไปไปดูแว่นกันแดดก่อนก็ได้ครับเชิญหาคุณอภิวัตร โอ้โหโอ้โหโอ้โหลองสนุกสนานเลยนะเนี่ย ฮะ
เฮ้ย สวยมากผมชอบชอบ
อุ้ยยังไงครับ โอ้นี่เท่อะ อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
ใช่ค่ะ นี่จาก ZEISS Vision Center นะคะ by Glassaholic ค่ะคุณอาร์มกับคุณพอดูอะไรกันอยู่คะ
อ่า วันนี้มาดูแว่นกันแดดใช่เยอะมาก
มีแบรนด์ตั้งแต่หลักหมื่นเป็น high brand ไปจนถึงหลักที่ราคาสมเหตุสมผล แล้วก็คุณภาพดีก็คืออยู่ที่หลักแบบสี่ห้าพันก็มี ใช่ จริงๆ จุดเด่นของร้านเราเลยคือ
อ่า
เราเป็นศูนย์วัดสายตาของเลนส์ ZEISS
อ่าก็
คุณคุณพอเล่นกล้องอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
คือเป็นเลนส์กล้องที่นีลอาร์มสตรองเอาขึ้นไปถ่ายบนดวงจันทร์เป็นกล้องแรก
โอ
โอ้
จริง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 
แสดงว่ามันเลนส์มันต้องชัดดีมากคือเลนส์กล้องดีๆ
ดีมากพอ
ตอนนี้อยู่บนตาเรา
ถูกต้อง
อ่าฮะ
แต่เสียแต่ว่าตาไม่ได้มีปัญหาอะไรไง
ใช่
แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตามไม่มีปัญหา
เลสายตาโอเคก็เลยจะมาดูแว่น
แล้วไอ้โทรศัพท์ที่แบบที่แบบตัวหนังสือใหญ่ๆอันนี้คืออะไร
เอ๊ะ
ฮะ
มันเป็นอย่างนี้มาจากโรงงาน
มันมันเป็น
มาจาก
default มาเหรอคะ
ใช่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 ไม่เอาเอาจริงๆไม่รู้เหมือนว่าทำไมโทรศัพท์ทำไมโทรศัพท์มันตัวหนังสือใหญ่
อ๋อ
ใช่คือคนที่ไม่ได้มีปัญหาสายตาเลยอะค่ะตอนเนี้ย
เออพี่อย่างเงี้ย
ใช่เหมือนเหมือนเหมือนคุณพอใช่
เออ ใช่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 
ไม่แน่ใจจริงๆพี่พอดอายุเท่าไหร่คุณพอดอายุเท่าไหร่คะ
อ่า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  ฮะ อันนี้เราดูดเสียงออกหรือ
โอเค
ใช่เขาดูเสียงออก
ว่าเรายังไงหรือว่ายังไง
โอเค ก็ยังอยู่ในช่วงวัยรุ่นค่ะ
<laughs> โอ้โหอันนี้มาใหม่
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าได้ยินได้ยินไปเมื่อกี้ไม่ได้ดูดเสียงเขาได้ยินก็คือเออคือ
ได้ยินแล้วก็แบบ เออก็ยังยังเด็กอยู่
อายุวัยรุ่น
อ่า
อ่าเลนส์ตัวที่แนะนำและขายดีเลยก็คือเลนส์ Blue Protect ก็คือไม่ต้องมี
ดูโปรเทค
อ๋อ
สายตาไม่ต้องมีปัญหาเรื่องสายตาแต่ว่าใส่
อ๋อเออก็เหมาะเหมาะเหมาะ
แล้วสามารถป้องกันกับจอคอมพิวเตอร์ได้
อ่า
เหมาะกับเราเหมาะกับเรา
ใช่ใช่ไหมคะ
โอ้
ใช่ครับ
วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญหรือเรียกว่านักทัศนมาตรค่ะนี่ก็คือน้องมอส
นักทัศ
นักอะไรนะนัก
นัก
นักทัศ
ทัศ
ทัศน
นม
นมา
มาก
าตร
ตรซึ่ง
มาตร
เกี่ยวข้องกับการวัดสายตาด้วย
ปึ้ง ยังไงคะต้องเรียนกี่ปีคะคุณมอสแนะนำหน่อย
นักทัศนมาตร
เรียนอยู่ที่หกปีครับ
ใช่
ใช่
หกปีก็คือเหมือนเรียนหมออย่างนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ ใช
ค่ล้ายๆกันเลย
ใช่
โอ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
้
ชื่อคุณกมลอาเป็ดด็อก
เออ
Doctor of Optometry
โอเค
โอ้โ
ก็
เป็นนัก
ห
คือ
ทัศนมาตร
เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการวัดสายตาเลย
อ่า
จะได้รู้ไปเลยว่าจริงๆเป๊ะอยู่
ไป โอ้นี่เราเข้ามาแบบห้องห้องวัดสายต
ห้องวัดสายตา
ใช่
าใช่ไหมครับ
ใช่ไหมโหแบบดูแบบดูคลีนดูไฮเทคมากเลย
ดูให้ดูสะอาด
เชิญเลยครับผมจะยืนอยู่นิ่งๆอยู่ตรงนี้
ครับ งั้นเดี๋ยวก่อนอื่นขอกรอกข้อมูลส่วนตัวนิดนึงนะครับ
ครับ
ตอนนี้มีปัญหาในการมองใกล้บ้างไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
พอดีผมบังเอิญแอบเห็นมือถือปรับฟอนต์ตัวใหญ่มากเลย
อ๋อ ไม่ไม่มัน มันเป็นอย่างนี้มาจากโรงงานผมก็งงว่าเอ้ยทำไมเครื่องเครื่องนี้ตัวหนังสือมันใหญ่แต่ก็มองสบายดีผมว่าก็ก็เลยเออก็เลยปรับพอดี
เออ อ๋อก็เลยใช้ไปถูกไหมอ๋อ
เออ
แล้วเวลาไปร้านอาหารนี้มีปัญหาอะไรไหมครับเวลาอ่านเมนู แบบมองไม่ค่อยเห็นเนี้ย
ก็ไม่ ก็ไม่มีนะ
ไม่มีหรอครับ
ฮะ
อ่ะ
อ๋อไม่มี
ไม่มีก็เขาเป็นลูกไง
ก็จิ้มรูปเอาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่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 โอเคนะครับมองได้มองได้อยู่
อ๋อ
โอเคนะไม่มีปัญหานะครับ
อ๋อ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเรามาลองเช็คดูกันดีกว่ามันมีจริงหรือเปล่า
อ่าอ่าอ่าผมไปรอตรงนู้น ตื่นเต้นมาว่าแบบตัวเองเนี่ยจะแบบมีปัญหาทางด้านสายตาหรือว่าอะไรเงี้ย
ครับ ไม่มีไม่มีไม่มีพี่พี่พี่
จริงเหรอ
พี่พอช่วยมองจากเครื่องด้านข้างนิดนึงนะครับ
โอ้
มีจุดมองจุดสีเขียวด้านใน
ข้างในเขาก็บอกว่า
ครับ
คุณสายตาโอเคมาก
เอาว่าเนี่ยเริ่มมีพิรุธละคือแบบย้ำจังว่าแบบตาตัวเองแบบ
เป๊ะไม่มีปัญหาแน่นอน
เขายังไม่ได้บอกเลยว่าอะไรยังไงเออ
อ้าวเหรอ
เอาหน้าออกได้เลยค่ะ
เป็นไง
ก็คือปกติตามปกติ
รอให้
ตาล้าไงเราใช้มือถือเยอะตามันก็เลยล้า
เนาะเครื่องไม่หลอกเนาะ
ใช่
แล้วเป็นเลนส์ ZEISS ด้วยเนาะ
ใช่มันแบบมันแม่นยำแน่นอนว่า
ยอมรับมาเถอะอภิวัต
ไม่อะอะโอเคอะพูดจริงๆคนเรามันไม่มีใครตาเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมมันก็ต้องมีบ้างนิดนิดหน่อยนิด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 
อืมอืมอืม
คือตอนแรกบอกไม่มีอะโอเคเราก็วัดไปมันก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ย
บ้างนิดหน่อยเหรอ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 
ได้ถึงตรงไหนครับ ต้องยืดไงฮะถึงจะชัด
ต้องยืน เดี๋ยวเราไปอะไรนะ test เดินข้างนอก
เฮ้ยตายาวอ่ะ
เอ้าฉันจะไปรู้เธอเหรอ
ก็ ไม่เคยตาเอียงมีตาเอียงครับ
ตาเอียงด้วยว่ะ
คือนอกจากสายตายาวแล้วยังมีสายตาเอียงอีก
ก็คือตาเอียงมันจะเกี่ยวกับพวกความคมชัดภาพซ้อนอะไรพวกนี้ครับ
ตาเอียงด้วยว่ะยาวและเอียงว่ะ
<laughs>
แล้วอะไร คือ เอาแว่นสายตามา ลองหมดเลยว่ะ
คือเธอก็ต้องยอมรับได้แล้วแหละว่าเนี่ย
ก็ก็ก็เอาไม่จริงเราก็เชื่อความเป๊ะในแบบเลนส์ไซส์ใช่ไหม
บอกแล้วเครื่องมือไม่หลอกลวง
ก็โอเคเฮ้ยมัน
อะไร
มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติป่ะตามอายุ
อ่ะต้อง
อายุแบบ
อายุเท่าไหร่
วัยรุ่นไงมันก็ต้องมันก็ต้องมีบ้าง
อ๋อ อ๋ออ่ะอ่ะอ่ะปะเลือกแว่นปะ
ตายาวอ่ะ ตาสั้นใช่ไหม
ใช่ อันนี้ยอมรับสายตาสั้นแสดงว่ายังเด็ก
ไม่จริงอ่ะ
เอ้าทำไมอ่ะ จริงๆ
ไหนแล้วเลือกอันไหนแว่นเลือกได้ยัง
เลือกอันนี้ เป็นไง
เออน่ารักน่ารักน่ารัก
ได้ปะได้ปะแล้วของลิงอ่ะ
เลือกไม่ถูกอ่ะสองอันเนี้ย
นี่ยามเลือกอันนี้ลิงเลือกอันไหน
นี่ก็เลยเลือกคล้ายๆยังตัดใจไม่ถูกเลยอันนี้
กับ
แว่นคู่กับ
แอะ
นี้
อันนี้น่ารัก
ใจอ่ะใจอ่ะไปทางอันนี้
อ๋อ
เพราะว่ามันเบา
ครับ
มันเบากว่า
ครับครับน่ารักอันนี้แหละ ทำเลือกให้ อ่า
อ่ะได้
น่ารัก หวายมีคนต้องเลือกใหม่
อืมเพราะว่าเขาบอกว่า
ถ้าเป็นเลนส์ progressive ถูกไหมครับจะต้องมี
ควรจะเป็น ที่มีแบบแป้นอย่างนี้ เวลาปรับแบบ fine tune มันจะได้ดีกว่า
อ่าฮะเพื่อเพื่อให้มันมา
ก็เลยมาเจออีกอันหนึ่งซึ่งก็ชอบนะ
ไหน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 
ที่มีแป้นนี่ด้วยเหมือนกัน
น่ารักอะเหมือนคล้ายๆของอาร์มเลยอ่ะ
เออนะ
เป็นคู่เหรอ
นะเอออันนี้ก็ดีนะ
น่ารัก
โอเคอันนี้แหละ
โหนี่เขาบอกว่า กรอบนี้ที่ลิงเลือกไปอ่ะเป็นกรอบรุ่นเบา
ก็เบาจริง
เนาะ เนาะคือฮาร์ดแวร์แบบว่าสวยงามแล้วก็เบา
material มันจะแบบ
เนาะ
สวยมากอ่ะ
เนาะ เออสวยงามสำหรับเลนส์ progressive
ใช่แล้วตัวเนี้ยที่ว่าเบาๆ finishing ดีๆเนี่ย
ครับครับครับ
เขาต้องมีการปรับแบบละเอียดขนาดที่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองดู
เฮ้ย คือเป็นแบบว่าเป็นแบบเป็นแบบองศามิลลิเมตรอย่างเงี้ยเหรอครับขอดูขอดูไอ้ไอ้อันเมื่อกี้หน่อยดิฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นตัววัดแบบว่าหน้าแว่นเทมาเท่าไหร่อะครับ
หน้าแว่นเทมาเท่าไหร่เหรอครับ
โอ้โหเพื่อให้มันแบบเข้ากับ
อ๋
ใบหน้าของเราจะได้
เหมือนเวลา
อ
หาค่า
เวลาพี่เพิร์ทจะก้มหน้าหรือกรอกตาลงมา มันจะได้พอดีถ้ามันเทมากเกินไปมันจะต้องก้มลงมาเยอะ
ครับ
อ๋อคืองานละเอียดอะงานละเอียด
มี โหเลิศ
พูดเลย
เลิศเลิศสิบสิบสิบ
ถ้าไม่มีเวลาจริงๆ ก็คือจะทำงานเป็น Delivery ไปวัดถึงที่ที่ออฟฟิศหรือที่บ้านก็ได้
โอ้โห โห
แล้วก็จิ้มเลือกแว่นมาเลยว่าอยากลอง
เอาสิ
อยากลองแบบไหนแบบไหน
ใช่
เอาสิ
ใช่
โห
service มากเผื่อบางคนไม่อยากเดินห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือยุ่งจริง
เออจริง สุดยอดอันนี้คือสำหรับแบบแบบ Glassaholic ทั้งทุกสาขาได้หมด
ๆใช่ทุกสาขาเลยค่ะ
โอ
add มาที่ ไลน์ at at glassaholic ได้เลยเดี๋ยวคุณอาคงขึ้นซุปเปอร์ให้ใช่ไหม
้ เออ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 โอ้ยขายของขาย
ใช่ขึ้น
คะ
เก่ง
ฟึ้ง
ไม่ชอบขายของเลย
ขายเก่ง
เอาแต่ของดีมันดีจริง
อ่ะถูกต้องของดีๆบริการดีๆแบบนี้เราก็ต้องอยากจะช่วยขายรอบหน้าอยากให้พอชอาร์มไปช่วยขายอะไรนะครับก็บอกมาเนาะ
ใช่ ใช่ในพอชอาร์ม
ช่วยขา
ช่วยขา
ยวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
โอ้ย happy ได้แว่น
ครับบ๊ายบายเอาพูดเข้ามาแล้วเอามา
ต้องพูดกันพร้อมกันเหรอเอาใหม่หนึ่งสองสามเพราะ
รอบหน้า
รอบหน้าพอชอาร์ม
ให้ไป
ช่วยอะไรวะ เอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ
เอาใหม่ดิ